เมื่อแสงไฟคือลมหายใจของครอบครัว
อะไรที่ทำให้หนูตัดสินใจออกไปช่วยแม่ทำงาน
ผม ถามแม่ว่ามีตังค์ไหม แม่บอกไม่มี ผมก็เลยคิดว่า เราอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ ต้องช่วย
ระยะทาง สิบเมตรครับ
โอ้โห
น้องต้องโยน point ลอดห่วงนะครับ ไปจุดคบเพลิงครับ อีกหนึ่ง point ในมือครับ โยน
ไป
อืม
โอ้โห ฮอตจริงๆ โอ้
อืม
โอ้โห เอ้ยจ้ะไอ้
โอ้โห
ท่านี้
โอ้โห อือหือ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อเด็กชายจิรวินอุตมังครับ ชื่อเล่นชื่อน้องกล้วย มาจากโรงเรียนเกาะช้างวิทยาคมครับ อายุ สิบสอง ปี
อืม
น้องกล้วยเมื่อกี้ครูเห็นฝีมือควงไฟแล้วสุดยอดมากเลยอะลูกไปฝึกได้ยังไงครับเริ่มได้ยังไงครับ
ผมไปเริ่มได้จากคือมีพี่เขามาชวนผมครับไปทำด้วย
อ๋อ
อืม
แล้วไม่กลัวเหรอลูกครั้งแรกเลยอะ
ครั้งแรกก็กลัวครับ
กลัวอยู่ใช่ไหม
แต่เล่นไปเรื่อยๆก็ชินครับ
อ
เคืยฝึกแรกๆนี่มีแบบลวกตัวเองอะไรอย่างนี้มีบ้างไหม
ม
มีครับ
อะไรที่ทำให้กล้วยยังอยากที่จะทำต่อไปอะลูก
คือผม อยากช่วยแม่ครับ
อ๋อ
ที่บ้านผมอยู่กันสามคนครับ มีแม่มีพี่มีผมครับ พ่อแยกทางกับแม่ได้ประมาณปีกว่าแล้วครับ ที่บ้าน ผมเป็นที่พักพนักงานครับ เพราะว่า แม่ผมเป็นพนักงาน ที่โรงแรมที่เกาะช้างเนี่ย
ตอนนี้แม่ก็ เป็นคนสวน ของโรงแรมค่ะ รายได้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ ก็ถามว่าพอไหมก็โดยส่วนมากไม่ค่อยพอค่ะ เพราะว่ามันมีหนี้สินต้องจ่ายด้วยค่ะ เออแต่ก็ว่ากล้วยเขาก็ช่วยแม่ได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาไปควงไฟมาเขามีรายได้มาเขาก็เอามายื่นให้แม่ ปิดเทอมเขาก็ไปหารายได้จากการตัดทุเรียนมาเพื่อจะมาไว้ใช้จ่ายในการเรียนของเขาค่ะ
ผมเริ่มควงไฟ ได้ สามสี่ เดือนแล้วครับ ผมไปโชว์อยู่ที่ หาดคลองพร้าวครับ เขาก็จะให้เป็นค่าขนมครับ รายเดือนก็ประมาณ สองพัน ครับ แล้วรายวันก็จะได้เป็นทิปครับ เอาเงินที่ได้มาก็จะ ช่วยแม่ครับ ช่วยแม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าห้องเงี้ย แล้วก็ ที่เหลือก็เก็บครับ ผมไม่อยากเห็น แม่ลำบากครับ ผมอยากให้แม่สบาย ผมก็เลยต้องหาอะไรทำครับ เพื่อแบ่งเบาแม่ แบ่งเบาภาระแม่
สุดยอดเลยลูก
ครับ
ครับ
กล้วยแบบ เนี่ยนะลูกผู้ชายของแท้ นะ กล้วยลูกเวลาลูกออกไปทำควงไฟอย่างเงี้ย วันหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณ กี่ชั่วโมง
ก็ไปตั้งแต่ หกโมงเย็นครับ แล้วก็
อืม
ถ้าบางวันมีหลายที่อย่างเงี้ยก็กลับดึกอะ สี่ห้าทุ่มก็เข้าบ้าน
สี่ห้าทุ่มเข้าบ้านที่ที่บอกว่าได้ได้สองพันเป็นเงินเดือนเนี่ยก็คือจะโชว์กี่ที่ก็แล้วแต่ก็คือจะได้เงินเดือน สองพัน ถูกไหมลูก แต่ได้ทิปต่างหากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างทิปนี่ได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ลูก
ถ้าหลายที่นะฮะก็ประมาณสี่ห้าร้อยครับแต่ถ้ามีงานน้อยขั้นต่ำร้อยเดียวครับ
อา เหนื่อยไหมครับ เวลาแบบหนัก ๆ เลยแบบหลายที่ อะไรอย่างงี้ เราเคยแบบเหนื่อยแล้วแบบ ท้อไหม?
เหนื่อยครับ แต่ไม่ท้อ
อืม
สุดยอด
คือ
ครับ
ผม ถามแม่ว่ามีตังค์ไหม แม่บอกไม่มีครับ ผมก็เลยคิดว่า เราอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ ต้องช่วย
อืม รายจ่ายที่บ้านเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่รู้ไหมลูกเดือนเดือนหนึ่ง
เดือนเดือนก็ ก็หักค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าห้อง แล้วก็แม่ผ่อนหนี้ครับ
รู้ไหมว่าหนี้เกิดจากอะไรรู้ไหมลูกคุณแม่เขาไปกู้มาเพื่อไปทำอะไรไหม รู้ไหมลูก
อ๋อ กู้สร้างบ้านให้ยายครับ
อ๋อ
การตั้งว่านให้ยาย แล้วยายคุณยายไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอลูก
ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
ที่คุณแม่เป็นหนี้อยู่เนี่ยเราต้องผ่อนชำระยังไงฮะเป็นวันเป็นเดือนหรือยังไงครับ
เดือนละ สี่พันครับ
สี่พัน แล้วยอดเต็มของหนี้มันเท่าไหร่อะครับ
ยอดเต็มของหนี้ผมไม่ทราบครับ
แต่ทุกเดือนต้อง สี่พัน สี่พัน ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
วันนี้มา Super ten ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
อยากได้ทุนผ่อนหนี้ให้แม่ครับ
อืม
โอเค นะมาก็มาเพื่อแม่เลยนะลูกเนาะ
ครับ
งั้นวันนี้เต็มที่นะ
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
กล้วยสวัสดีลูก สวัสดีครับ ดีใจที่กล้วยมารายการนะครับวันนี้เดี๋ยวเราแสดงความสามารถเต็มที่นะลูก
ครับ
ตั้งใจว่าจะโยนไฟเนี่ยโยนในสตูหรือโยนนอกสตูดีลูก
ข้างนอก
ทำไมไม่โยนข้างในลูก
กลัว
กลัว
ครับ
กรรมการกลัวไหมครับ
กลัว
กลัว โอเค อยู่ข้างพี่โก
กูไม่น่าถาม
อยู่ข้างพี่โกฮะท่านผู้การครับกล้วยเนี่ยฝึกโยนไฟมาประมาณ สามสี่ เดือนครับ
ครับ
เราก็เลยท้าทายโจทย์นี้กับกล้วยดูซิว่าทักษะเด็ก สามสี่ เดือนจะเก่งขนาดไหนครับทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ และนี่คือโรงแรมไอยปุระเกาะช้างนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับและเป็น
ครับ
โรงแรมที่คุณแม่ทำงานอยู่ด้วยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ไอยปุระ
ท่านผู้การครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่าพอยต์ไฟครับ น้องโยนพอยต์นะครับ ระยะทางประมาณสิบเมตรครับ
เฮ้ย
โอ้โห
น้องต้องโยนพอยต์ลอดห่วงนะครับไปจุดคบเพลิงครับ มันไม่ใช่โยนแค่จุดอย่างเดียวนะครับ มันต้องลอดห่วงก่อนด้วยนะครับ
อื้อหือ
พอยต์ในมือน้องเนี่ยมีอยู่สองพอยต์ครับรายการท้าทายกล้วย โอกาสในการทำภารกิจครั้งนี้สามครั้งนะลูก นั่นหมายความว่าแต่ละครั้งนะครับโยนได้สองที
อืม
มีโอกาสสามครั้ง
ครับ
ไหวไหมลูก
ไหวครับ
ทีมงานครับไปครับ โอกาสสามครั้งนะครับ มีโอกาสโยนครั้งละสองพอยต์ครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ อุ๊ย
อุ้
ชนขอบครับ
ชนเนาะ
ย
ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งในมือครับ อีกหนึ่งพอยต์ในมือครับ
อุ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งยังไม่ได้นะครับแต่น้องได้เรียนรู้จังหวะครับ พี่เก๋าหยิบพอยต์มาให้นะครับ โอกาสครั้งที่สองครับ เราท้าทายต่อเนื่องเลยครับ ไม่ถึงครับ
เอ้ย
รอดแล้วรอดแล้ว
โอกาสอีกหนึ่งครั้งครับ แกว่งแล้วครับ โยน ติดครับโอ้ยสำเร็จครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ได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 ้
โอ้โหจังหวะลงตัวครับ
โอ้โห โป๊ะ
โอ้โหพอดีเลย โอ้โหแม่นยำ
เดียวอ่ะ
จริง
ยอดเยี่ยมมากครับ
โอ้ดีใจดีใจ
โอ้แต่ถ้าเกิดกรรมการเป็นคนถือคบเพลิงนะมันจะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่อีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าเข้าใจครับตอนถืออาจจะเป็นภาพยิ่งใหญ่แต่หลังจากถือแล้วอาจจะเป็นภาพสยดสยอง
ครับ
เอออย่าดีกว่า
เออจริงด้วยเราเรา
เป็นภาพ ไม่น่ามอง
เราก็ลืมคิดเรื่องนี้ไปท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องแรก
ใช่ค่ะ ครับ
ภารกิจของน้องกล้วยครับแต่กล้วยเขามีความสามารถอีกหนึ่งสิ่งที่เรายังไม่ได้เล่าให้ฟังครับและความสามารถอีกหนึ่งสิ่งของกล้วยก็คือสิ่งนี้ครับ
ฮะโอ้เป็นกู้ภัยเหรอ
ท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งความสามารถที่กล้วยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กล้วยเวลาว่างเราทำอะไรอีกหนึ่งอย่างครับ
เฮ้ย
เป็นจิตอาสากู้ภัยครับ
จิตอาสากู้ภัยเราเราทำสิ่งนี้มานานแค่ไหนแล้วลูก
อุ้ยเอาเวลาตรงไหนอะ
สองปีแล้วครับ
สองปีครับ
หืม
เป็นจิตอาสาสองปีนะครับโยนครบเนี่ยสี่เดือนนะครับแล้วเอ่อเคยช่วยเหลือใครมาแล้วบ้างลูก
เยอะแล้วครับ
เยอะเลยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็รถล้มแล้วก็รับผู้ป่วยครับ
แล้วครั้งที่จะอัดรายการครั้งที่แล้วอ่ะที่เรามาไม่ได้เนี่ยเพราะอะไร
พอรถล้มครับ
เพราะเราเหมือนกัน
รถใครล้ม
แล้วใครเป็นคนช่วยหนูล่ะ หนูหนูประสบ
ช่วยกันเองครับ
เนี่ย
หนูประสบภัยเอง
คือ จำได้ไหมคราวที่แล้วอ่ะ
ใช่
ที่เราต้องอัดหกหก
อ๋อ
อ๋อที่ให้ดู
เด็กหกคนแล้ว
จำได้
ภาพ
เราบอกกลับบ้านเร็วอ่ะมีเด็ก
แล้ว
เออ
คนหนึ่งมาไม่ได้คนที่เราช่วย ก็คือมีหลายคนแต่วันที่เราล้มใครช่วยเรา
ช่วยกันเอง
ช่วยกันเองก็เป็นเพื่อนๆช่วย
ช่วยกันเอง
อ๋อเป็นผู้ประสบภัยซะแล้ว
กัน ส่วนใหญ่ผู้ประสบภัยที่เราไปช่วยนี่ลูกเป็นเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทยลูก
ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติครับ
ชาวต่างชาติใช่ไหมครับเนี่ยเป็นงานที่เขาทำทำไมถึงเลือกทำสิ่งนี้ล่ะลูก
เออ
ก็อยากช่วยคนครับ
อยากช่วยคนตรงตรงนี้ได้สตังค์ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้คืออาสานะครับอันนี้คือจิตอาสาเลย
แล้วเอาเวลาตอนไหนอะฮะตอนไหนไปเป็นจิตอาสาล่ะ
หลังเลิกเรียนแล้วก็เวลาว่างเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ก็ไปตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็
ไปควงไฟ
ครับ
แสดงว่าทำตรงนี้แล้วเรารู้สึกได้ภูมิใจในตัวเองใช่ไหมลูก
มี
มันเป็นการใช้เวลาว่างที่มีคุณค่าจริงๆท่านผู้การครับโจทย์ที่เราจะท้าทายเขาก็คือว่าถ้าเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นเนี่ยคนที่อยู่ในสาขาอาชีพกู้ภัยเนี่ยเขาต้องตอบได้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ค่อนข้างวิกฤตขึ้นควรปฏิบัติตัวอย่างไรครับนี่คือเหตุการณ์จำลองครับทีมงานครับมาครับเหตุการณ์จำลองนะครับ
โอ้ยหิวจังเลย
มาแล้วจ้า
เอาดีทางนี้ดีกว่า
สั่งอาหารครับ
ไก่ไข่ดาวนะจ๊ะ
ท่านผู้ชมครับผมขอเรียนให้ทราบว่าทีมงาน Super10 เนี่ยเราฝึกเล่นละครด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
การแสดงต่างๆนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนการแสดงของครูเงาะขอให้ครูเงาะนั่งนี้
ทำไมคุณไม่ส่งเขาไปเรียนที่นี่ล่ะ
ทำไมไม่ส่งมาเรียนกับครู
อันนี้พี่ปกป้องครูนะ
ขอบคุณมาก
ครูต้องครูต้องเห็นถึงสิ่งที่พี่มอบให้ครูนะอ่าเพราะถ้าคนดูตีความว่าครูสอนแล้วก็
โอ้ตายตายตาย
โอ้ยอดคนเข้าคิวยกเลิกเพียบเลย
แคนเซิลกันหมด
โอเคเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้แล้วต้องตอบได้ว่าเหตุการณ์วิกฤตนี้ต้องทำอย่างไรนะลูก
ครับ
ทีมงานครับเปิดต่อครับ
กะเพราไก่ไข่ดาวนะจ๊ะ
ขอบคุณครับมาเร็วกะเพราไก่ไข่ดาวของคือเอาลุย
เขาคุยกับใครอ่ะ
เขาคุยกับตัวเอง
การละครการละครการละคร
นี่คือนี่รับประทานอาหารครับไม่รู้เคี้ยวละเอียดเรียงนะครับกลืนกลืนกลืนตลอดเลยครับไม่มีน้ำมาช่วยเลยครับและเกิดบางอย่างขึ้นครับ
โอ้โห
อาหารติดคอควรทำอย่างไรอาสากู้ภัยครับเราต้องทำอย่างไรครับถ้าอาหารติดคอถ้าไม่มีใครอยู่รอบตัวเราเลยนะต้องทำยังไงครับกล้วย
ก็ทำมือลักษณะนี้ครับ
มืออย่างนี้ยังไงลูกอย่างนี้นะอ่ะหลังให้ต่อ
แล้วก็วัดครับตั้งแต่สะดือมา
นิ้วนิ้วก้อยอยู่สะดือเหรอลูก
ครับ
นิ้วก้อยสะดือแล้วไงต่อลูก
แล้วก็วัดนิ้วโป้งมาลิ้นปี่
ลิ้นปี่แล้วก็
ครับแล้วก็กระแทกกระแทกครับ
กระแทกตอนที่กระแทกมือต้องอยู่ด้วยไหมลูกหรือเอามือออกได้เลย
เอามือต้องอยู่
อ๋อมือต้องอยู่ด้วย
แล้วนิ้วเราจะหักไหมลูกถ้าเกิดเราคาไว้อย่างเงี้ย
ที่ที่เราทำแบบนี้เพราะอะไรลูก
ไม่อันนี้อันนี้วัดครับแล้วก็
อ๋อนี่ใช้วัด
ทำมือ
อ่าแล้วสุดท้ายเก็บเก็บ
คือคือเวลาเวลากระแทกกระแทกบริเวณไหนลูก
ใต้ลิ้นปี่
ใต้ลิ้นปี่กระแทกเพื่ออะไรลูก
เพื่อดันอาหารออกมาครับ
กระแทกเพื่อดันอาหารออกมา
ครับ
วิธีนี้ดีกว่ากินน้ำเหรอลูก
ถ้าเราหาน้ำไม่ทันก็ดีกว่า
ดีกว่าแล้วบางครั้งกินน้ำก็ไม่ลงนะครับ
ใช่ครับ
เพราะมันติดเวลามันติดมันติดบริเวณไหนลูก
ตรงช่วงหลอดลม
ช่วงหลอดลม
มันไม่ได้หลอดอาหาร
เข้าทางไหนออกทางนั้นเลยนี่คือคำตอบของเรานะ
ใช่
แล้วเราเคยช่วยคนกรณีคล้ายๆแบบนี้ไหมครับ
เคย
เคยเขาเขาเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
เขากระดูกไก่ติดคอ
ไอ้จ้ะ
โอ้ นี่เหตุการณ์แถวบ้านเราหรือในโรงเรียนลูก
แถวแถวบ้าน
แถวบ้านแล้วเราช่วยเขายังไงลูก
ก็ ไปข้างหลังเลยครับ
อ่า
แล้วก็ทำมือลักษณะนี้
อ่า
ไว้ใต้ลิ้นปี่แล้วก็กระทุ้งให้เขา
อ๋อสมมติพี่ซุปไปออกโอบหลังลูกก็ต้องไปอย่างนี้
ใช่
แล้วต้องกระทุกระทุ้งเนี่ยเหรอ
ใช่
โบ๊ะ
กระทุ้งขึ้นกระทุ้งขึ้น
ดันขึ้นดันขึ้นเนี่ยเหรอ
ครับ
เพื่อให้เกิดแรงดันเช่นกันถ้าเกิดว่ามีคนช่วยเราคนที่ช่วยก็ต้องมีความรู้แต่ถ้าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นวิธีแนะนำคือทำแบบนี้ใช่ไหมลูก
ครับแล้วก็ มีวิธีนึงครับถ้าสมมติว่าเราอยู่บ้านคนเดียวเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็หาโต๊ะ
ครับ
ที่มันมีน้ำหนักแล้วก็ยึดเหนี่ยวอยู่บนพื้นได้
แล้วก็
แล้วก็ไปที่โต๊ะเลยครับแล้วก็ ให้โต๊ะอยู่ลักษณะนี้แล้วเราก็กระทุ้งตัวเอง
อ๋อก็คือวัตถุอยู่หน้าแล้วก็กระแทกกระแทกลงไปเพื่อให้เกิดแรงดัน
ครับ
ครับ
ใช่หรือเปล่าครับเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาเฉลยว่าสิ่งที่กล้วยตอบนั้นใช่หรือไม่ทีมงานครับขอเฉลยครับ เราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญครับเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้ครับ
ในกรณีที่เรานะครับอาหารติดคอหรือว่าสิ่งแปลกปลอมติดคอของเราเองนะครับอันนี้แย่แน่ๆเลยนะครับวิธีการก็คือเราจะทำการกระแทกใต้กระบังลมของเรานะครับวางกำปั้นที่สองนะครับลงไปเอามือประสานกุมกันแล้วกระแทกขึ้นแรงๆครับจำนวนรอบละห้าครั้งหรือว่าจนกว่าของนั้นจะหลุดออกมา
อ๋อเขาจับไม่ได้ทุบนะ
แล้วดัน
แต่ถ้าหากว่ารอบๆตัวเรานะครับมีสิ่งอื่นที่สามารถนำมาช่วยได้เช่นเก้าอี้แบบที่ไม่มีล้อนะครับหรือว่าโต๊ะนะครับเราสามารถใช้มุมหรือว่าขอบของเก้าอี้และโต๊ะเนี่ยกระแทกเข้าไปนะครับก็จะช่วยเพิ่มแรงทำให้สิ่งของนั้นหลุดออกมาง่ายขึ้นได้ครับ
อืม โอ้
โห
ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าสนใจจะเรียนการแสดงก็ดราม่าเคมี
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ได้ส่วนเกี่ยวเรื่องนี้นะครับ
ผมผมว่าไม่คิดเขาแค่อาหารอาจจะหลุดมาแต่อกหักครับซี่โครงหัก
อันนี้ถึงบอกว่าคนจะช่วยเนี่ยทางที่ดีจะต้องได้รับการอบรมมาก่อนเพราะว่าทำไม่ถูกเนี่ยก็
ทำไม่ถูกก็หัก
ร่างกายบาดเจ็บได้ดังนั้นจริงๆพวกเราควรจะมีหลักสูตรสอนเบื้องต้นนะครับในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับโจทย์ข้อแรกที่ลูกตอบมาถูกต้องครับ โจทย์ต่อไปเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็รุนแรงอันตรายมากยิ่งขึ้นทีมงานครับต่อเลยครับ พี่แบงค์ครับอาหารติดคอเมื่อสักครู่ครับ กลับเข้ามาที่ห้องพัก
โอ้ย โอ้ย มันก็จะไม่รอดซะแล้ว ไก่ติดคอซวยจริงๆเลยวันนี้
คอนติเนียซะด้วย
งูครับ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับงู
โอ้มาเร็วจริง
งูครับงูช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่งู
มาเร็วจริง
งูงูพี่มันเลื้อยเร็วมันเลื้อยไปเร็วพี่ไปแล้วครับมันเลื้อยไปแล้วพี่
งูเลื้อยออกครับ
ไปแล้วครับคุณไปแล้วครับไปแล้วครับมันไปแล้วเหรอพี่
ไปแล้วครับออกออกไปแล้วครับ
แล้วมันไปไหนอะพี่
น่าจะเข้าในสตูครับผม
ฮะแล้วมันเข้าไปทำอะไรที่สตูอะ
ไม่ได้อยู่หลังโต๊ะกรรมการครับ
หลังโต๊ะกรรมการ
ครับผม
น้องกล้วยครับพี่ต้องให้น้องกล้วยช่วยด้วยแล้วล่ะครับ
งูตัวนี้ครับ ไปขู่พี่แบงค์แล้วก็เลื้อยเข้ามาอยู่หลังกรรมการครับ
ไม่จริงหรอกนะ
ระแวงเลยนั่นไง
พี่พี่นำภารกิจมาแล้วครับ
ไม่ไม่ต้องเลื้อยมาก็ได้
เอ
อ
ไม่หรอกแต่รุ่นนี้เขาใส่ถ่านถ่านสองก้อน
ใส่ถ่านสองก้อน
สบายใจได้นะครับเรามีพี่ๆจากสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมาช่วยดูแลความปลอดภัยครับพี่เสากับพี่แจ็คครับแล้วงูที่นำมาเนี่ยเป็นงูที่ไม่มีพิษครับเรียกว่างูอะไรลูก
งูสิงครับ
เขารู้จักดีครับเราเราเคยจับงูมาก่อนไหมลูก
เคยครับ
เราเคยจับงูอะไรมาบ้าง
งูสิงงูทางมะพร้าว
แล้วงูพิษเคยจับไหม
เคยครับ
ถ้าเป็นงูแบบนี้ลูกต้องต้องใช้อุปกรณ์ไหมหรือว่าจับแบบไหนสะดวกสุด
จับใช้มือครับสะดวกสุดเพราะว่าบางทีงูแบบนี้มันค่อนข้างเร็วครับงูสิงงูทางมะพร้าวเนี่ยเร็วก็ใช้อุปกรณ์ก็คือบ่วงกับของไม่ทัน
สำหรับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจับงูสิงเนี่ยใช้อุปกรณ์กับใช้มือขึ้นกับอะไรพี่
ขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับหน้างานครับ
ครับอย่างตรงนี้ถ้าน้องเขาบอกเขาถนัดใช้มือเนี่ยพี่อนุญาตไหม
ได้ครับ
ต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับ
เป็นเป็นเป็นคนที่รับการฝึกมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วจริงๆถ้าเป็นพี่พี่ใช้อุปกรณ์หรือใช้มือครับ
ใช้มือครับ
ใช้มือ
ใช้มือเหมือนกันท่านผู้การครับทักษะต่อไปก็คือให้น้องกล้วยแสดงความสามารถในการจับงูใส่ถุงปุ๋ยนะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกเขาทำเป็นประจำครับกล้วยลูกกลางเวทีครับพี่แจ็คพี่เสาช่วยดูภาพรวมให้ด้วยนะครับกล้วยพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
พร้อมนะพี่เชิญครับ
ยาวไปด้วย
ขึ้นชื่อว่างูนะครับกล้วยเข้าสู่ภารกิจด้วยความปลอดภัยนะลูก
โอ้เร็วนะเนี่ย
โอ้ดูดูปราดเปรียวมากครับ
ที่บอกใช้มือเพราะมันเร็ว
ค่อยๆสาว
ค่อยๆนะลูกจริงๆเขาก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับเราเนอะเหมือน
เขาพยายามจะหนี
เขาก็อยากจะหนีครับวิธีการคือต้องรวบไปที่บริเวณหัวเขาอะครับ
มา
โอ้โห
อ่า
ชำนาญชำนาญ
โอ้โหเขาก็ดิ้นเนาะ
โอ้โหนี่ครับ นี่ใช่ไหมครับพี่พี่เสานี่ใช่ไหม นี่คือความดิ้นของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ตัวแข็งแรงมากครับ แข็งแรงมากคือที่กล้วยคุยกับทีมงานเขาบอกว่าถ้าเป็นพวกงูเห่าเนี่ยมันจะนิ่งกว่านี้
ใช่
มันจะนิ่งกว่านี้อันนี้มันค่อนข้างค่อนข้างดิ้นครับ
โอ้โหเขาดิ้น สู้สุดใจนะ
แรงดีซะด้วย
เคยจับงูเห่าไหมลูก
งูเห่าเคยอยู่ครับ อย่าละสิ ไปก่อน
งูเห่านี่จับด้วยอะไรลูก
งูเห่าใช้บ่วง
อ๋อใช้บ่วง พอเขาเขาก็ไม่อืมใช่
ต้องเอาตัวรอดเขาอะ
ไปแล้วแวบ
อ้าวแล้วครับเรียบร้อยครับ ภารกิจนี้เรียบร้อยครับ ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ภารกิจนี้ผ่านครับ กล้วยลูกหลักการในการจับงูเนี่ยเราพี่ๆเขาแนะนำเราสอนเรายังไงลูก
ก็ต้องดูหน้างานด้วยครับ
อืม
ถ้าก็ต้องดูลายดูตัวดูหัวเงี้ย
อ๋อดูชนิดก่อน
อืม มีไหมที่เราไม่มั่นใจแล้วเราไม่กล้ายุ่ง
ก็มีครับ
แล้วทำไมพี่ๆเขาถึงให้เราฝึกจับล่ะลูก
ก็บางทีเหมือนว่า คนเขาไม่อยู่หน่วยเงี้ยครับคนที่เขาจับเป็นเงี้ย
อ่า อ่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ก็ฝึกผมอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นงูตัวใหญ่งูที่มีพิษพี่ๆเขาก็ยังไม่อนุญาตไหมลูก
ใช่ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงูประมาณนี้ครับที่น้องกล้วยได้รับมอบหมายให้สามารถฝึกฝนได้นะครับ
ครับ ครับ
และนี่ก็คือเด็กที่มีทักษะสองอย่างของเรานะครับความสามารถในการควงกระบองไฟแล้วก็การเป็นจิตอาสากู้ภัยน้องกล้วยครับ
ครับ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับจิตอาสากู้ภัยที่ควงกระบองไฟได้ด้วยได้รู้จักกับน้องกล้วยทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
น้องกล้วยลูกหนูเป็นเด็กที่ทรงคุณค่าน่ะ คือคำว่าคุณค่าของมนุษย์น่ะมันเกิดจากอะไรลูกมันเกิดจากการที่เรามีความสามารถแล้วเอาความสามารถของเราอะไปช่วยเหลือคนอื่นคืออยู่ตรงไหนก็เป็นประโยชน์ตรงนั้น หนูอยู่ในบ้านหนูก็เอาความสามารถของหนูเนี่ยไปฝึก ฝึกจนทำให้หารายได้มาช่วยคุณแม่ได้แล้วก็พออยู่ในสังคมหนูก็ไปฝึกทักษะการกู้ภัยทั้งหลายเนี่ยเพื่อไปช่วยเหลือคนในสังคมอีก เนี่ยชีวิตของหนูมันมีคุณค่ามากๆ ขอให้หนูเป็นเด็กที่มีคุณค่าอย่างนี้ตลอดไปหาคุณค่าหาความรู้ให้กับตัวเองแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วก็คนที่เรารักแล้วก็คนในสังคมแบบนี้ต่อไปนะลูกนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับครอบครัวมีหนี้ก้อนหนึ่งในชีวิตครับเป็นหนี้ก้อนที่ค่อนข้างใหญ่ครับที่กล้วยมารายการวันนี้ครับอยากมาขอช่วยแม่บรรเทาหนี้ครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราสามคนให้ผ่านครับ
กล้วยครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของกล้วย เรื่องราวสิ่งที่เราเป็นทักษะความสามารถและความฝันของกล้วยให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในกล้วยมากนะครับเรื่องความฝันในการช่วยแบ่งเบาภาระให้แม่ไม่ใช่ปัญหานะลูกผู้ใหญ่ King Power ขอมอบทุนให้กล้วยช่วยคุณแม่แบ่งเบาภาระหนี้ สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ กล้วยครับเด็กที่ฝึกควงกระบองไฟวันเดียวแล้วโชว์ได้เนี่ยบอกเราว่าโตขึ้นเขาเป็นสิ่งใดก็ได้ดังนั้นเหรียญ Super Ten เหรียญเนี่ยลูกมอบให้ลูกให้ลูกทรงจำว่าวันหนึ่งเราเคยมาขึ้นเวทีนี้และสร้างความชื่นชมสร้างความประทับใจกับกรรมการและผู้ชมทุกคนเหรียญ Super Ten เหรียญนี้สลักชื่อไว้ด้วยว่าเป็นเหรียญของจิรวินอุตตมังเหรียญนี้มอบให้ลูกครับ
ครับขอบคุณครับ
กล้วยลูกในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จเราอยากจะพูดอะไรกับแม่คนที่เรารักที่สุด บอกกับแม่พูดกับแม่ผ่านกล้องตัวนี้เลยครับเชิญครับ
แม่ หนูทำสำเร็จแล้วนะ หนูอยากให้แม่สบายนะ รักแม่มากครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วกู้ภัยตัวน้อยของเรานะครับน้องกล้วยครับขอบคุณที่มารายการนะลูกขอบคุณมากครับ โชคดีลูก
แม่
หนูเก่งมากเลยแม่ดีใจด้วย
แม่ดูเหรียญสวยไหมเขาให้
โอ้ โอ้ เยี่ยมโอ้ <laughs> เก่งมากเลยลูก
โอเคสำเร็จแล้ว
อืมโอ้ย
ท่านผู้ชมครับเรามีข่าวดีสำหรับคนที่รักกิจกรรมการเต้นจาก เอส มาฝากนะครับ เอส เป็นผู้สนับสนุนหลักของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับที่จะลงแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศของเราเป็นเจ้าภาพครับกับกิจกรรม Cheering Dance Contest Serve S เชียร์ไทยให้ Awesome ครับค้นหาทีมเต้นอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีรวมทีมกัน ห้าถึงแปด คนนะครับออกแบบท่าเต้นจากเพลง To be the Champion เสียงเชียร์เพื่อแชมป์โดยถ่ายคลิปการเต้นที่เห็นสมาชิกครบทุกคนแบบไม่ตัดต่อครับชิงทุนการศึกษารวมกว่า สี่แสนแปดหมื่น บาทครับรวมถึงโอกาสในการร่วมโชว์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับโลกวอลเลย์บอล Competition สองพันยี่สิบห้า เราจะเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาครับใครที่สนใจนะครับสามารถสมัครได้ทางอีเมลที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้หรือไปติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของ S แฟนเพจของ Super Hundred และก็แฟนเพจ Super Ten Super จิ๋วนะครับ
ซุปเปอร์เท็นอัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ